ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเปิดวิหารช่องที่สี่นะครับ ก่อนจะเปิดนะครับเราก็มาลงด่านเกาะลึกลับกันก่อนนะครับเพราะว่า ขาดเศษอยู่นิดหน่อยนะครับ ไปเกาะแปดเลยนะครับ กดกวาดล้างครับเพื่อรับบรรณาการนะครับ ก็เข้าไปที่อาวุธนะครับแล้วก็วิหารอาวุธนะครับ อัปเกรดครับ ก็ใช้นะครับเปิดช่องนะ ในที่สุดนะครับ ช่องที่สี่นะก็เปิดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาเลือกอาวุธกันนะครับ ก่อนจะเลือกอาวุธนะครับเราไปดูคู่มือกันก่อนนะ พออยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับเรามาดูคู่มือนะ โบราณสอง มีไหมเอ่ย โอเคเราใส่ไปก่อนนะ ถ้าเราใส่โบราณอีกอะเราจะได้อะไร ได้ความเร็วสิบเอ็ด ถ้าใส่อันนี้ล่ะ ชีวภาพครับ อัตราคีบวก หนึ่งจุดเจ็ด คาถาธาตุล่ะ เฮ้ย น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากๆนะ เราได้ต้านธาตุมานะครับ เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบสี่ นะ เดี๋ยวขอถอดก่อน แล้วก็ใส่ใหม่ดิ โห พลังเพิ่มมาเป็นหมื่นเลยนะ เยอะอยู่นะครับ อย่างเยอะเลย หกหมื่นหก แล้วว่าพลัง ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ สำหรับใครที่หาพลังอยู่ แล้วก็ได้ต้านธาตุมาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันจะเป็นอันไหน พระเจ้าใช่ไหม พระเจ้า ไม่ใช่อันนี้นะ เป็นรูปหมวกนะ นี่ไงพระเจ้า อ๋อ อืม ได้ต้านธาตุนะครับ ทุกธาตุเลยนะ สูงสุด สามร้อย นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แสดงว่านะครับ ถ้าเราทำอันนี้นะครับ สัญลักษณ์เนี่ย ก็ได้ต้านธาตุเหมือนกันนะ อยากได้ธาตุแข็งอ่ะ หรือว่าเจาะธาตุนะครับ ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ โบราณแล้วก็ป้องกันอนาคต กับป้องกันนะ อืม ข้อดีนะครับ ที่แรกอ่ะ ผมคิดว่าแบบนี้นะ สามช่องแรกใช่ไหมล่ะ ได้สำรวจใช่ไหม อีกสามช่องนี้อ่ะ อีกหนึ่งโบนัสอ่ะ สรุปนะครับ ไม่ใช่นะครับ เมื่อเราสะสมครบแบบไหนนะครับ ตัวโบนัสนะครับ ก็จะได้ทันทีนะครับ ดังนั้นครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ถ้าเราเปิดหมดแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะ อืม น่าสนใจมากครับ ระบบวิหารอาวุธนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ กับวิหารอาวุธนะครับ